ชอบชาเย็นได้ แต่ขอร้องว่าอย่าเย็นชากันนะจ๊ะ ไปต่อ ถ้าผู้ชายถึกๆ อึดๆ ทนๆ อย่างผม เปลี่ยนแนวมาชงกาแฟขาย ทุกท่านว่าจะกินได้ไหมครับ ไปดูกัน ไปต่อ เอาจริงๆนะครับ ผมก็เป็นสายท่องเที่ยวสายสไตล์คาเฟ่อะไรก็ไปได้หมดนะครับ แต่จริงๆทุกครั้งที่ไป ไม่เคยไปดื่มกาแฟนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คนดื่มกาแฟ ส่วนใหญ่เราก็จะดื่มชา งั้นวันนี้เรามาชงชากันครับ Let's go ชาที่เราใช้นะครับ เราใช้ชามือนะครับ ชื่อนี้ผมว่ามีมานานแล้วนะครับ เราเน้นเป็นแนวทางของชาโบราณ ถึงเราจะขายชาโบราณนะครับ แต่เราจะใช้เครื่องชงแบบว่า แนวผสมผสานเลยก็ว่าได้ เราใช้เครื่องชงกาแฟเลย มากินที่ร้านผมนะครับ บอกเลยว่า อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ร้านเปิดทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะวันที่ผมไปเที่ยว คอยติดตามกับผมได้นะครับ ใน TikTok แล้วแต่กอล์ฟ วันนี้เราชงชาไทยนะครับ สูตรโบราณคิดเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนนะครับ ใครชอบแวะมาได้เลย มาไม่ถูกปักหมุดมาเลย LTG Mart สาขา 9 หน้าหมู่บ้านวโรรส 15 ขายกันตั้งแต่ 6 โมงเช้า ป่า 6 โมงเช้ายังไม่ตื่นครับ แต่ลูกสาวเปิดตอน 6 โมงครึ่งเนาะร้านค้า 6 โมงครึ่งเปิดแล้วนะครับ 7 โมงนี่ แล้วแต่กอล์ฟจะมารอชงนะครับ วันหนึ่งไม่ได้มากินได้ทุกคนนะครับ ผมขายวันละแค่ 20 แก้วนะ 20 แก้วปุ๊บผมปิดร้าน ไม่ได้ปิดร้านเนี่ยปิดบาร์เลย กาแฟนี่ชากาแฟหยุดขายเลยนะครับ ถ้าวันหนึ่งครบ 20 แก้ว นมนะครับ สูตรเด็ดด้วย บอกเลย อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะจ๊ะ ไปกันต่อ